ฉันหวังว่าคุณคงสบายดีนะ เพราะฉันเนี่ยมีงานยากมากๆมาให้คุณทำ ไม่ต้องห่วง มันสนุก คุณกำลังจะได้ไปเยี่ยมชมดาวเคราะห์ต่างๆในระบบสุริยะของเรา และพยายามวิ่งบนดาวเคราะห์แต่ละดวงด้วย มาคิดกันว่าที่ไหนที่คุณวิ่งได้เร็วที่สุด และที่ไหนที่คุณจะเดินแทบไม่ไหว ชายที่เร็วที่สุดในโลก ยูเซน โบลต์ วิ่งด้วยความเร็วเฉลี่ยประมาณ สามสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ความเร็วสูงสุดของเขานั้นสูงได้กว่านั้นอีก มากถึง สี่สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง น่าเศร้าที่เราทุกคนนั้นเป็นยูเซน โบลต์ไม่ได้ คนทั่วไปวิ่งด้วยความเร็ว สิบถึงสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่บางทีอาจจะมีดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่คุณสามารถทำลายสถิตินักวิ่งระยะสั้นชาวจาเมกาที่โด่งดังได้ แต่อย่างแรกเลย อะไรที่ส่งผลต่อความเร็วของคุณเมื่อคุณวิ่งบนดาวเคราะห์ดวงอื่น แรกสุด แรงโน้มถ่วง ขึ้นอยู่กับความแรงของแรงโน้มถ่วงบนดาวเคราะห์ที่คุณไป มันจะส่งผลต่อน้ำหนักของคุณ และในกรณีส่วนใหญ่ ยิ่งคุณหนักเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งวิ่งช้าลงเท่านั้น นอกจากนี้บนดาวเคราะห์ดวงอื่นในระบบสุริยะของเรา ยกเว้นโลก คุณจะต้องสวมชุดอวกาศขนาดใหญ่ ถ้าไม่มีสิ่งนี้ โอกาสรอดของคุณก็ไม่มีเลย และอย่าลืมเกี่ยวกับสภาพอากาศที่รุนแรงบนดาวเคราะห์ส่วนใหญ่ด้วย ไม่ว่าจะหนาวจัดหรือร้อนจัด หรือว่าลมแรง ฉันหมายความตามนั้นจริงๆนะ ลมเหนียวแรงสุดๆ อย่างไรก็ตาม การเดินทางอันน่าทึ่งของคุณกำลังจะเริ่มต้น คาดเข็มขัดนิรภัย ดาวเคราะห์ดวงแรกในแผนการเดินทางของคุณคือดาวพุธ ในขณะที่คุณแอบมองดาวเคราะห์ดวงนี้ผ่านหน้าต่างยานอวกาศของคุณ คุณสังเกตเห็นว่าดาวเคราะห์ดวงนี้ดูคล้ายกับดวงจันทร์ของเราอย่างน่าขนลุก แต่เพียงครู่ต่อมาคุณก็รู้ว่ามันเป็นแค่ภาพลวงตา ทั่วพื้นผิวของดาวพุธ คุณเห็นหลุมอุกกาบาตที่เหลือจากหินอวกาศ อืม นี่อาจจะทำให้การวิ่งของคุณบนดาวเคราะห์ดวงนี้ยากขึ้น เพราะเรื่องนี้เอง และเพราะชุดอวกาศขนาดใหญ่ของคุณด้วย แต่คุณจะอยู่รอดบนดาวพุธไม่ได้ ถ้าไม่ใส่ชุดป้องกันนี้ อุณหภูมิบนดาวเคราะห์ดวงนี้สุดโต่งมาก สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสในตอนกลางวัน และลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า องศาเซลเซียสในตอนกลางคืน แต่มีสิ่งหนึ่งที่ช่วยคุณได้บนดาวเคราะห์ที่ไม่เป็นมิตรดวงนี้ สมมุติว่าคุณมีน้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัมบนโลก แต่บนดาวพุธคุณจะมีน้ำหนักประมาณ ยี่สิบหก กิโลกรัม ซึ่งหมายความว่าแม้ชุดอวกาศของคุณจะเถอะทะ คุณก็ยังเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าที่คุณทำบนโลก และบางทีความเร็วของคุณอาจจะถึง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าคุณพยายามอย่างหนัก ดาวเคราะห์ดวงถัดไปในแผนการเดินทางของคุณ คือดาวศุกร์ หรือที่เรียกว่าดาวรุ่ง ในขณะที่คุณเข้าใกล้ คุณจะเห็นดาวเคราะห์ที่แตกต่างจากดาวเคราะห์สีฟ้าที่คุณอาจจะเคยเห็นในหนังสืออย่างมาก ก่อนลงจอด คุณต้องผ่านชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นมาก ซึ่งประกอบด้วยคาร์บอนไดออกไซด์ และในขณะที่ยานอวกาศของคุณกำลังเคลื่อนลงมา คุณก็มองเห็นดูเมฆหนาของกรดกำมะถันผ่านไปมา ดาวศุกร์มักถูกเรียกว่าแฝดของโลก เพราะดาวเคราะห์สองดวงนี้มีขนาดและความหนาแน่นใกล้เคียงกัน ไม่น่าแปลกใจเลยที่บนดาวศุกร์คุณมีน้ำหนักเกือบเท่ากับที่คุณหนักบนโลก หกสิบสาม กิโลกรัม เพราะงั้นน้ำหนักของคุณจึงน้อยลงเล็กน้อยที่นี่ แต่อย่าลืมเกี่ยวกับชุดอวกาศของคุณล่ะ และด้วยสภาพเกือบเหมือนกันบนดาวเคราะห์ทั้งสองดวง คุณจึงวิ่งได้เร็วกว่าบนโลกเล็กน้อย โดยอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความประทับใจแรกของคุณที่มีต่อดาวอังคารคืออากาศหนาวจัด อุณหภูมิเฉลี่ยที่นี่อยู่ที่ประมาณ ลบหกสิบสอง องศาเซลเซียส ดาวเคราะห์ยังดูเป็นสีแดงแม้อยู่ไกล เมื่อคุณก้าวเท้าก้าวแรกบนพื้นผิวดาวอังคาร คุณจะเข้าใจว่าทำไม พื้นดินปกคลุมไปด้วยฝุ่นสีสนิม ฝุ่นละเอียดชนิดเดียวกันกำลังลอยอยู่ในอากาศรอบตัวคุณ มองไปทางไหนก็เห็นสีทอง น้ำตาล แทน หรือแม้แต่สีเขียว ขึ้นอยู่กับแร่ธาตุที่ประกอบเป็นดิน ขนาดของชั้นฝุ่นจะแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ แต่ในสถานที่ส่วนใหญ่จะมีความหนาประมาณ สอง เมตร นั่นน่ะทำให้การวิ่งยากขึ้นมากเลย บนดาวอังคาร น้ำหนักของคุณจะน้อยกว่าบนโลกมาก แค่ ยี่สิบหก กิโลกรัมเท่านั้น นี่จะช่วยให้คุณบรรลุความเร็วที่น่าประทับใจ สิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง คุณเนี่ยเหมือนแชมป์เลยนะ บนขอบฟ้านั่นอะไรอ่ะ ดูเหมือนพายุทอร์นาโดเลย พายุฝุ่นเหรอ ถ้าอย่างนั้นก็ถึงเวลาวิ่งหนีแล้ว บางครั้งพายุฝุ่นจะปกคลุมทั่วทั้งดาวเคราะห์ และคุณยังเห็นพายุฝุ่นที่ใหญ่ที่สุดจากพื้นโลกได้อีกด้วย และตอนนี้คุณกำลังประสบปัญหา คุณเห็นดาวพฤหัสบดีนั่นไหม เช่นเดียวกับดาวเสาร์ มันเป็นดาวแก๊สยักษ์ ซึ่งหมายความว่าดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ และดาวพฤหัสบดีมีขนาดใหญ่มากจนกลืนโลก หนึ่งพันสามร้อย ใบได้ ไม่มีพื้นผิวที่เป็นของแข็งเลย คุณแค่ต้องนึกภาพว่าการวิ่งของคุณจะเป็นยังไงถ้าคุณวิ่งบนดาวพฤหัสบดีได้ ดาวเคราะห์ดวงนี้มีชั้นบรรยากาศที่ประกอบด้วยไฮโดรเจนและแก๊สฮีเลียม ในระหว่างการลงมา คุณชื่นชมเมฆหนาสีน้ำตาล สีเหลือง สีแดง และสีขาว ทำให้ดาวเคราะห์ดูมีสีสันและลายสวยงาม บนดาวพฤหัสบดีคุณจะหนักถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัม แค่เดินที่นั่นในขณะที่สวมชุดอวกาศเทอะทะ คุณก็เหงื่อแตกพลั่กแล้วล่ะ ถ้าคุณเหยียบพื้นผิวดาวเคราะห์ได้เลยก็นะ ถ้าคุณพยายามวิ่งที่นั่น ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดของคุณน่าจะเป็นความเร็ว หนึ่งจุดหก หรือ สาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่เลวร้ายไปกว่านั้นคือ ดาวพฤหัสมีลมแรงมาก โดยมีความเร็วลมตั้งแต่ สามร้อยยี่สิบสอง ถึง หกร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เห็นวงแหวนนั่นไหม นั่นคือดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวแก๊สยักษ์อีกดวงที่ไม่มีพื้นผิวแข็ง ดาวเคราะห์ดวงนี้ประกอบด้วยไฮโดรเจนและฮีเลียมเป็นส่วนใหญ่ และอุณหภูมิกับความหนาแน่นของมันจะเปลี่ยนไปตามความลึกที่คุณลงไป ถ้าคุณตัดสินใจออกจากยานอวกาศและเหยียบพื้นผิวของดาวเสาร์ คุณก็จะตกลงไปในดาวเคราะห์ แต่จากข้างบนมันดูเหมือนว่าดาวเสาร์มีพื้นผิว ทรงกลมสีน้ำตาลอมเหลืองที่ดูทึบนั้น รายล้อมไปด้วยเมฆหลายชั้น ชั้นนอกที่มองเห็นได้ประกอบด้วยเมฆแอมโมเนีย ภายใต้พวกมันมีเมฆไฮโดรซัลไฟด์ และชั้นในสุดประกอบด้วยเมฆน้ำ แม้ว่าดาวเสาร์เป็นดาวแก๊สยักษ์ แต่น้ำหนักของคุณก็คงไม่ต่างกันมากที่นี่ ประมาณ เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม นั่นเป็นเพราะแรงโน้มถ่วงของดาวเคราะห์ใกล้เคียงกับโลก แต่เนื่องจากสภาพของดาวเคราะห์และชุดอวกาศที่เทอะทะมาก คุณจะวิ่งช้าลงเล็กน้อยที่นั่นด้วยความเร็วประมาณ หก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก่อนออกเดินทางคุณชื่นชมคุณลักษณะที่โด่งดังที่สุดของดาวเสาร์ วงแหวนสีเทา สีเบจ และสีแทนที่ยอดเยี่ยม วงแหวนเล็กๆเหล่านี้ประกอบด้วยก้อนหินและน้ำแข็ง คุณยังเห็นดาวบริวารของดาวเสาร์จำนวน ห้าสิบสาม ดวงด้วย โอ้โห นั่นมันไททันนี่ ดาวเคราะห์น้อยน้ำแข็งที่ใหญ่กว่าดวงจันทร์และดาวพุธของเราซะอีก มันเป็นดาวบริวารที่ใหญ่เป็นอันดับสองในระบบสุริยะ ดาวเคราะห์ดวงถัดไประหว่างทางของคุณคือ ลูกบอลน้ำแข็งและแก๊สสีเขียวแกมน้ำเงิน มันคือดาวยักษ์น้ำแข็งยูเรนัส มันมีเฉดสีที่สวยงามเพราะแสงจากดวงอาทิตย์จะสะท้อนออกจากพื้นผิวของดาวเคราะห์ ดาวยูเรนัสไม่มีพื้นแข็ง เหยียบเบรกซะ ถ้ายานอวกาศของคุณหยุดได้ไม่ทันเวลา ยานอวกาศจะบินผ่านชั้นบรรยากาศชั้นบน และจมลงสู่ใจกลางของเหลวที่เป็นน้ำแข็งของดาวเคราะห์ อืม ฉันไม่แน่ใจว่าคุณจะทำการทดลองวิ่งที่นี่ได้นะ แต่มาลองนึกภาพกันว่ามันจะเป็นยังไงบนดาวยูเรนัส น้ำหนักของคุณจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบสอง กิโลกรัม และเมื่อเทียบกับอุปสรรคทั้งหมด คุณเนี่ยจะวิ่งได้ค่อนข้างเร็วเลยทีเดียวล่ะ อย่างน้อย สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าคุณไม่ได้ติดอยู่ในพายุเฮอริเคนแล้วก็นะ พายุรุนแรงเกิดขึ้นบนดาวเคราะห์ในฤดูร้อนเมื่อดาวยูเรนัสได้รับความร้อนมากที่สุด จากนั้นพายุเฮอริเคนก็กระจายได้ไกลกว่า เก้าพันหกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ดาวเนปจูน ดาวเคราะห์ที่อยู่ไกลที่สุดจากดวงอาทิตย์ มีขนาดใหญ่กว่าโลก สี่ เท่า แต่หนักกว่า สิบเจ็ด เท่า พื้นผิวสีฟ้าที่คุณเห็นเมื่อเข้าใกล้ดาวเนปจูน เป็นชั้นของแก๊สหมุนวนและเมฆถาวร เนื้อดาวเคราะห์ประกอบด้วยน้ำ แอมโมเนีย และน้ำแข็งมีเทน มันเป็นสิ่งที่ใกล้เคียงกับพื้นผิวมากที่สุดที่ดาวเนปจูนมี แต่มันก็ไม่มีพื้นแข็งให้คุณเดิน เพราะงั้น อีกครั้งนะ พยายามใช้จินตนาการของคุณบนดาวเนปจูน คุณจะมีน้ำหนักมากกว่าที่คุณมีบนโลกเล็กน้อย เจ็ดสิบเก้า กิโลกรัม แต่ความเร็วในการวิ่งของคุณเนี่ยอาจจะช้ากว่าบนโลกเพียงเล็กน้อย ประมาณ ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง สิ้นสุดการผจญภัยสุดโต่งของคุณแล้ว คุณชอบวิ่งบนดาวเคราะห์ดวงไหนมากที่สุด?